ขอบคุณพระเจ้าให้เป็นนิสัย เมื่อรู้สึกไม่พอใจกับอะไรบางอย่าง คุณมักจะตอบสนองอย่างไร ฉันเองก็มีช่วงเวลาที่รู้สึกไม่พอใจ หรือหงุดหงิดใจ เมื่อรู้สึกเช่นนั้น คุณคงอยากรู้ว่า ฉันตอบสนองอย่างไร พระวจนะและพระวิญญาณมักจะหนุนใจฉันให้เลือกที่จะขอบพระคุณพระเจ้า แทนที่จะคิดเชิงลบ ในความเป็นมนุษย์ ฉันต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ที่จะเชื่อฟังการเตือนสตินั้น ในการเลือกขอบพระคุณสำหรับทุกสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ฉัน แทนที่จะบ่น ตัวอย่างเช่น บางครั้งลูกวัยรุ่นของคุณ หรือคู่สมรสของคุณอาจไม่ได้ทำบางอย่างที่คุณต้องการ แต่แน่นอนว่ามีสิ่งดีๆมากมายภายในพวกเขาที่คุณชื่นชม ฉะนั้นจงเลือกขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆเหล่านั้น อย่าโฟกัสเฉพาะสิ่งที่กวนใจหรือไม่พอใจคุณ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ฉันกำลังเตือนตัวเองด้วยเช่นกัน พระคัมภีร์กล่าวว่า ปากย่อมพูดสิ่งที่เต็มล้นอยู่ในจิตใจ ดูลูกาบทที่ 6 ข้อ 45 หากคุณกำลังป้อนความรู้สึกด้านลบให้หัวใจของคุณ สิ่งเหล่านั้นก็จะต้องออกมาจากปากของคุณ และจะทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลงแน่นอน แต่เมื่อเราดำเนินชีวิตในการขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งที่พระเจ้าประทานให้เราทุกวัน ฉันเชื่อว่าพระองค์จะทรงทำให้สิ่งเหล่านั้นเพิ่มพูนขึ้นในชีวิตของเรา วันนี้จงฝึกให้การขอบพระคุณเป็นนิสัยหนึ่งในชีวิตของคุณ ขอให้คุณเริ่มต้นและจบแต่ละวันด้วยการขอบพระคุณ อย่าปล่อยให้สิ่งที่ทำให้คุณหงุดหงิดกำหนดทัศนคติของคุณ บทเพลงหนึ่งที่เตือนใจฉันเสมอเรื่องการขอบพระคุณ คือเพลงขอบพระคุณของคุณโตศักดิ์สิทธิ์ บทเพลงนี้มีเนื้อหาว่า โปรดให้ลูกขอบพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอบพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตาให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป คุณคือการอัศจรรย์